One, two, three, four.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับไปในเกม Super Sus กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะได้เป็นตัวอะไรดูกัน เฮ้อเฮ้ย เจ้าแห่งย้อนเวลาเหรอ เฮ้ยน่าสนใจทุกคนลองลองเล่นดูดีกว่า น่าสนใจมากๆเลยอะค่ะทุกคน อืม เดี๋ยวเล่นไม่เป็นนะ นี่เวลากลับไปที่จับตัวแฝง โอเค เราจะทำเป็นตัวเป็นมีประโยชน์ทุกคน นี่มันคือมีอย่างกับแฟลชแบงค์ต้อง น้ำลายไหลเลย เฮ้ย เอ้า อืม ตอนนี้มีนัก วาง กับ ดัก นะ ทุกคนเราไม่แน่ใจอ่ะ อาจจะแค่เจอศพแล้วเขาก็กดรายงานศพ งั้นงั้นไงเป็นโจ๊ก <laughs> อย่ารีบรู้ว่าปวด แต่อย่ารีบ อะไรคืออะไรอ่ะ น่าสงสัย จะบอกทำไมนี่ <laughs> ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวโดนซอย มันจะหมดเวลาในอีก สาม สอง หนึ่ง เอาแล้ว นี่ไง ความเดาถูกนี่ของเรานี่แบบสุดยอด เอานี่ออก ชึบ อึ๊บ โอเคของนู้น ชมพู หึ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครเป็นใครใครเป็นโจ๊กเกอร์กันแน่อะ เฮ้ย รีบวิ่งเลย speedrun speedrun เลย speedrun เลย เฮ้ย แดงหรือชมพู เอาดีๆ แดงหรือชมพูเป็นโจ๊ก ทุกคน จะรีบคุยกับเพื่อนด่วนๆ speedrun เลย ทุกคน ต้องรีบคุยกับเพื่อนด่วนๆเลยไหมอะ แดงหรือชมพู เอาดีๆ เฮ้ย แดงหรือ ทุกคน เรารู้ว่ามีหมอ แต่มีข้อมูล ชมพู โดด ท่อ แดง บอก มาโดดท่อ แสดงว่าเป็นโจ๊ก อ้าว ยังไม่ทันโหวต <laughs> วิชาที่ฉันทำให้รู้ว่าอย่าเล่า อย่าเล่าเกินไป ฉันว่าเขาไม่ได้โกหก เขาอาจจะต้องการให้เราคิดว่าเขาเป็นโจ๊ก ใช่ เอาแล้ว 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 แล้วทำยังไงนี่ นี่เหรอ ใช่เหรอ เออ เถอะละ จับวิญญาณกันเพื่อน อย่าว่าพ้นเลยครับ ว่ามา ฉันอยู่ที่ห้องคลัง นี่เรากำลังทำภารกิจเสร็จ รีบไปตามหาวิญญาณ เพื่อเอาอะไรอะ เพื่อเอาออกก่อน แยกทิศเลยไหม ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นฆาตกร เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรามีมนต์ย้อนเวลานี่ทุกคนใช่ปะ เพราะเราก็ย้อนเวลาได้ดิ วิญญาณจะยังไม่ทำ ปลอดใคร เราไม่รู้ เลยกดข้ามมา เลยข้าม ส้มมั้ง เอ้า อะไรของ อะไรของเพื่อน อย่าโหวตมั่วกันเด็กคันหัวเลยทุกคน โอเค ต้องรีบแยกกันไปขอทานค่ะทุกคน ไป วิญญาณนายอยู่ไหน ว้ายแล้วปฏิการอะไรตอนนี้ โอเค ส้มคนดี แต่ว่า เฮ้ย ไม่มีใครไปเลยเหรอ เฮ้ย ทุกคน โอ้ไม่ ไม่ทัน โอ้ย ทัน เออ ถูกกักขังหนุ่มเดียวอีกแล้วเหรอ ต้องมีคนตายแน่ๆเลยเดี๋ยวย้อนเวลากลับ โอเค เฮ้ย ทำไมม่วงตามอ่ะ ม่วง อ๋อ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สอง กด โอเค หืม ส้มแปลกๆ เออกดปุ่มกันไว้ดีกว่ากดปุ่มกันไว้ เร็วๆเพื่อนเร็วๆอีกสิบวิ โอเค ดีมาก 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 กดไลค์ โอเค เราอู้งานมากทุกคนยังไม่ทำภารกิจอะไรเลยอะ อ้าว หืม เฮ้ย เดี๋ยว ที่วิ่งอยู่ตายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ สีไหน ม่วงใจเย็นๆนะ ใจเย็นเพื่อน ถึงขั้นบอกว่าหุบปากเลยเหรอ แรงไปปะ เย้ ชนะแล้ว เย้ เอ็ม วี พี ภูมิใจ ภูมิใจละ
พวกเราสร้างอนาคต
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย